ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินมาวันดีคืนดีดันมีคนไปขอออกเอกสารสิทธิ์แถมเอาไปขายต่อบุคคลนอกฉิบแบบนี้ฟ้องเรียกคืนได้จริงไหม ก็เป็นอีกปัญหานะฮะที่บางครั้งคนที่ทำประโยชน์อยู่ก็มีแต่ทำไม่เคยไปดูเลยว่าที่ตรงนี้มีเอกสารสิทธิ์ไหมอยู่ต่อมาดันปรากฏว่ามีคนเริ่มมาดูที่นะฮะและมีการมาโต้แย้งกันกลายเป็นว่าที่ของเราดันมีคนแอบไปออกเอกสารสิทธิ์ออกยังไม่พอมีการไปขอขายต่ออีกขายให้ทอดที่1ทอดที่2ไปจำนำจำนองต่อไปอีกนะฮะทีนี้ปัญหาจึงเกิดว่ากรณีเราเป็นเจ้าของที่ดินทำประโยชน์แล้วคนไปออกเอกสารแบบนี้ฟ้องเพิกถอนได้ไหม แล้วการฟ้องเพิกถอนทีนี้คนนอกที่เขาซื้อไปโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนเราสามารถที่จะฟ้องเพิกถอนการซื้อขายเป็นทอดกลับมาเป็นของเราได้จริงเหรอนะฮะเรื่องนี้น่าคิดเลย ถ้ามามองกันในเรื่องหลักของกฎหมายนะฮะการที่มีบุคคลนะฮะการเอาเอกสารสิทธิ์เนี่ยมาขึ้นในที่ดินโดยที่ว่าตนเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้มีสิทธิ์โดยปกติเอกสารสิทธิ์ของทางราชการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1373 จะกำหนดไว้ว่าอสังหาริมทรัพย์ซึ่งได้จดทะเบียนไว้บุคคลผู้มีชื่อในเอกสารสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเป็นผู้มีสิทธิครอบครอง นั่นก็คือการที่เราครอบครองที่ดินนะฮะแต่เอกสารไปออกเป็นชื่อคนอื่นบุคคลซึ่งมีชื่อในเอกสารนส.3 ปกติเขาจะออกให้แก่ผู้มีสิทธิครอบครองนะใครมีชื่อสันนิษฐานเบื้องต้นแต่ไม่ใช่เป็นการสันนิษฐานเด็ดขาดมาตรา 1373 บอกว่าเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเบื้องต้น ซึ่งอาจจะมีการนำสืบเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งนส.3 ปกติต้องออกให้แก่ผู้มีสิทธิครอบครองโฉนดต้องออกให้แก่ผู้มีสิทธิครอบครองเหมือนกันโฉนดเป็นกรรมสิทธิ์ออกให้แก่ผู้ถือสิทธิครอบครองมาจึงจะได้เป็นผู้มีกรรมสิทธิ์แต่ทีนี้ว่าการออกเอกสารนะฮะเมื่อเป็นการออกที่ไม่ชอบ การฟ้องเพิกถอนเอกสารซึ่งออกผิดขั้นตอนทางราชการถือว่าเป็นกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อย สามารถที่จะฟ้องเพิกถอนการออกเอกสารดังกล่าวได้นส.3 ปกติเขาบอกว่าเป็นผู้มีสิทธิครอบครอง สิทธิครอบครองยังไงก็ในเมื่อคุณไม่ได้อยู่คุณไม่ได้ทำประโยชน์ การที่ไปออกให้แก่คนซึ่งไม่ได้ทำประโยชน์ก็ถือว่าออกโดยไม่ชอบ โฉนดก็ต้องออกให้แก่ผู้ทำประโยชน์ที่แท้จริงครอบครองทำประโยชน์การไปออกตามใบนส.3 โดยที่ว่าเขาไม่ได้ทำประโยชน์จริงนส.3 เป็นแค่ข้อสันนิษฐานเบื้องต้น ดังนั้นการออกโฉนดหรือนส.3 ประเภทที่ออกไม่ตรงตามผู้มีสิทธิแท้จริงถือว่าเป็นการออกโดยไม่ชอบ การฟ้องเพิกถอนสามารถฟ้องได้เนื่องจากเป็นกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบทีนี้บรรดาบุคคลที่มาเฮ้ยซื้อต่อไว้จำนำจำนองขายฝาก เหล่านี้ถือว่าเป็นคุณมาทำนิติกรรมต่อจากเอกสารสิทธิ์ดังกล่าวซึ่งเป็นเอกสารที่ไม่ชอบดังนั้นคนนอกซึ่งมาซื้อต่อมารับจำนำจำนองต้องถือว่าเป็นการกระทำโดยไม่ชอบเพราะเอกสารมันไม่ชอบมาแต่แรกนิติกรรมที่ทำบนเอกสารถือว่าโละเป็นโมฆะด้วยทั้งหมดไม่สามารถที่จะบังคับเจ้าของที่แท้จริงได้ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีฎีกาเลยนะฮะกำหนดไว้ชัดเจนนะครับเป็นฎีกาที่ 944/2546 ที่ดินพิพาทเป็นของวนำที่ดินพิพาทของโจทก์ไปขอออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์โดยไม่ชอบและวไม่ได้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทการที่วนำไปขายให้จำเลยทั้งสองแม้จำเลยทั้งสองจะซื้อและจดทะเบียนการซื้อขายโดยสุจริตก็หามีสิทธิ์ในที่ดินพิพาทไม่เพราะผู้ซื้อต้องรับไปเพียงสิทธิ์ของผู้ขายเท่านั้นเมื่อวผู้ขายไม่มีสิทธิ์จำเลยทั้งสองย่อมไม่มีสิทธิ์ในที่ดินพิพาทไปด้วยเห็นไหมการที่จู่ๆคนหนึ่งเป็นเจ้าของครอบครองทำประโยชน์แต่ดันมีคนทะลึ่งแอบไปออกเอกสารสิทธิ์เป็นชื่อของตัวเองแล้วขายต่อเอกสารที่ออกมาไม่ชอบคนที่ซื้อต่อไปก็จะไม่ชอบด้วยเหมือนกันเพราะว่าเป็นการซื้อจากเอกสารซึ่งออกมาโดยไม่ชอบมาตั้งแต่ต้นดังนั้นต่อไปการที่เราจะไปซื้อที่ดินนะฮะเราต้องไปดูด้วยว่าเจ้าของเนี่ยมันเคยเข้าไปทำประโยชน์เคยไปทำจริงอยู่จริงไหมไม่ใช่ว่าคุณไปซื้อมาโดยที่ไม่เคยออกไปดูที่สุดท้ายคุณได้แต่ใบเขาก็จะมาฟ้องเพิกถอนเอกสารคุณจะไม่ได้อะไรเลยจะสุจริตเสียค่าตอบแทนหรือไม่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือคุณจะต้องครอบครองทำประโยชน์